นั้นมนุษย์เป็นผู้มีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอดอยู่แล้ว พวกเรามีศักยภาพตรงนี้ที่เทวดาไม่มี นะเทวดาไม่มี เทวดาเลยอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ มีความกล้าหาญนะกล้าที่จะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ นะ ถ้ากล้าอย่างอื่นไม่มีประโยชน์นะต้องกล้าที่จะ ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติมรรคมีองค์8อย่างเทวดาเขาก็ ไม่ค่อยกล้าตรงนี้ไม่มีกำลังตรงนี้ เหมือนพระโมคคัลลานะชวนท้าวสักกะเป็นยังไงข้อธรรมที่เพิ่งฟังพระผู้มีพระภาค ตรัสบอกมาเนี่ย มีอะไรบ้างไหนบอกมาหน่อยสิ ไม่สนใจนะเห็นไหม พาไปดู นะ รูปเสียงกลิ่นรสอันเป็นทิพย์นะในดาวดึงส์ เป็นยังไงปราสาทสวยไหมนี่ดีไหมนั่นโน่นนี่ดีไหม นะพระโมคคัลลานะก็เลย เอาเท้าสะกิดแผ่นดินนิดหนึ่ง นะ ทำให้แผ่นดินไหวในดาวดึงส์ นี่แค่สะกิดนะ เอาเท้าเคาะนิดหนึ่งนะ แผ่นดินไหวทั้งดาวดึงส์ นางฟ้าเทวดาวิ่งกันให้ อุตลุดไปหมดเลยท้าวสักกะเริ่มสลดใจ บอกว่าโอ้ไม่เที่ยงจริงนะ ก็เลยเริ่มคุยธรรมะ เหม็งก็จะคุยแต่รูปเสียงกลิ่นรสเพลิดเพลิน ในกามคุณห้าอันเป็นทิพย์ทิพพากามา หรือปณีตากามากามอันประณีตนะ ดังนั้นมนุษย์เราดีกว่าเทวดาตรงนี้ เขาดีกว่าเราตรงได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ นะ แต่ได้ไปก็เท่านั้น นะได้ไปถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่ ก็ไม่พ้นอบายทุกขติวินิบาต พระองค์ก็เรียกเทวดาที่ไม่ได้สดับว่าอสุตวาปุถุชเนนะ เรียกเทวดาว่าปุถุชนผู้มิได้เคยสดับในคำของตถาคตเห็นนะ